สวัสดีครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel ครับ วันนี้พามาเที่ยวสวนอีกแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือสวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรตินะครับ อันนี้ก็คือสวนหลวงรอเก้านะครับ แต่จะพาเข้าไปชมสมุนไพรข้างในว่ามีอะไรมั่งนะครับ พืชสมุนไพรนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง หลายๆชนิดนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวไปชมนะครับ ดอกไม้ในสวนและสมุนไพรนะครับ สวัสดีครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel ครับวันนี้ พามาเที่ยวมาชมสวนหลวงรอเก้าอีกตามเคยพี่น้องพาเที่ยวสวนพอเที่ยวสวนก็เที่ยววัดพี่น้องไหว้พระไหว้เจ้า คันว่างก็พาไปเที่ยวสวนดอกไม้ สวยๆงามๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งไปชม เขาจะสวยจะงามขนาดไหน นี่แหละครับความสวยของงามของดอกไม้ในสวนนะครับอันนี้เป็นผักนะพี่น้องแต่เอามาเฮ็ดเป็น เอ่อ พืชผักสวนครัวแต่ว่าเป็นสมุนไพรได้อันนี้ก็ล้วนแต่เป็นสมุนไพรได้พี่น้อง ที่ปลูกไว้เห็นดอกไม้สวยๆงามๆนี่ก็เป็นสมุนไพรทั้งนั้นพี่น้อง นี่ นี่ผัก พี่น้อง แดดจัดแห้งพี่น้องเลย มันเลือดไทยอะไรถนัดปานใดแดดจัดคัก พี่น้องสวยๆงาม ผักสวนครัวหัวกินได้พี่น้องนี่ นี่คือพืชผักสมุนไพร นี่ก็เป็นสมุนไพรคือกันนี่ สวยงาม พืชผักพวกนี้เนาะพี่น้องพืชผักพวกนี้นี่คือใบแมงลักกับถือว่าเป็นสมุนไพรเนาะพี่น้อง ใบแมงลักใบโหระพา แล้วก็เนาะ โหระพานี่ก็คือสมุนไพรใบแมงลักก็สมุนไพรเนาะพี่น้อง นี่ ใบแมงลักโหระพา ใบกะเพรานะครับเป็นสมุนไพร พื้นบ้านของเรานะครับ นี่ มีแต่สมุนไพรนะครับ เช่นเดียวกันกับซุ้ม แห่งนี้นะครับ ให้ความร่มเย็นแล้วยังมีคุณนะครับ นะครับอันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าเล็บมือนางแต่ว่า ภาษาบ้านเราเรียกว่ารางจืดนะครับ รางจืด นางจืดก็คือ ล้างพิษ ทุกประเภทที่เข้าร่างกายของเรานะครับ นางจืด นี่ แม้แต่ฝ้ายนะครับแม้แต่ฝ้ายนี่ก็เป็นยานะครับเนี่ยฝ้าย ฝ้ายนะครับ ฝ้าย เม็ดเล็กๆยังเป็นยานะครับ นี่ สมุนไพรเป็นยานะครับนี่ พี่น้อง ให้ชม ใกล้ๆ นะครับฝ้าย ฝ้ายแดงนะครับ รักษาอะไรได้มั่งก็ดูเองก็แล้วกันนะครับ นี่ นี่ เป็นยานะครับ นี่ใบ นะครับเนี่ยมีหนาม ขึ้นมา มีหนามอย่างนี้เลยนะครับมีหนาม มีหนามอย่างนี้เลยนะครับ ยานะครับ อ่านเอาเองนะครับ เราจะถ่ายให้ชม ถ่ายให้เพื่อนๆชมวันนี้ก็คือยาชนิดหนึ่งนะครับ นี่ต้นนะครับต้นและใบ นะครับอันนี้ต้นเล็กไม่ได้ใหญ่ นะครับ เพื่อนๆ มะตูมแขกนะครับอันนี้มะตูมแขกที่เรากินลาบกินกับปนกับแจวนี่แหละพี่น้องกินกับปนกับแจวนี่แหละว่ารักษาอย่างแน่กับเบิ่งเอาเองเด้อพี่น้องนี่ ไปปลูกไว้ข้างเฮี้ยนข้างซ่าน กินกับ น้ำพริกน้ำปลาปนเฮาได้พี่น้องนี่คือ นี่คือมะตูมแขกพี่น้อง บ้านเฮาก็สิฮู้จักดีไปบักตูมบักตูมกินกับลาบกับปนเพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งนะครับ กระแจะนะครับ แก้อะไรก็อ่านเอาเอง จะถ่ายภาพและรูป วิดีโอให้ชมนะครับอันนี้เหมือนใบมะตูมทุกอย่างนะครับนี่ต้นต้นเป็นมะตูมทุกอย่าง ครับแต่เรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับ นี่ เป็นยา สมุนไพรไทยนะครับ มาถ่ายให้ชมวันนี้คร่าวๆอาจจะยาวนิดหน่อยนะครับคลิปนี้ อันนี้คือต้นอะไรเอ่ย ใครบางคนก็ได้ยินแต่ชื่อนะครับ นะครับอันนี้คืออะไรก็อ่านเอา นะครับเพราะว่าถ่ายให้ชมแล้ว นี่ครับ ถ่ายให้ชมแล้วนะ อันนี้คือต้นอะไร นะครับกระบูนนะครับ อันนี้คือกระบูนไนะครับอันนี้คือการสรองคำนะครับการสรองคำนี่แก้อะไรนะครับอ่านเอาเองจะจำเอาเองนะครับจะถ่ายภาพและวิดีโอให้ชม อันนี้กาสรองคำนะครับต้นเหมือนอะไรเอ่ยนะครับ ต้นคือต้นบกเลียนฟ้าเนี่ยแหละพี่น้อง นะครับ ต้นบกเลียนไม้เลียนฟ้าเขาเนี่ยแหละใบมันก็คือกัน ทุกอย่างพี่น้อง ใบนี่ ออกรสชาติขมคือกันพี่น้อง อันนี้ก็เคยถ่ายให้ชมไปแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับ ยี่เข่งนะครับ ยี่เข่งคืออะไรแก้อะไรนะครับ นี่แหละครับ ท่านผู้ชมก็อ่านเอาเองจดจำไว้เองนะครับ ถ่ายภาพและ วิดีโอให้ชม อันนี้ก็มาดูอีกต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นยานะครับ เป็นยานี่คือลำดวนบ้านนาเรานี่แหละครับ ลำดวนเมืองศรีสะเกษแล้วครับ เป็นยานะครับ แก้อะไรมั่งก็อ่านเอาเองนะครับ แล้วไปปรุงไปปรับเอาเองนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้ก็เป็นยาอย่ามองข้ามนะครับ อันนี้ก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับ นี่ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็คือคล้ายๆกับต้นคามบ้านเรานะครับ คามที่มาย้อมผ้านะครับนี่ คามใบคามย้อมคามเรานะครับ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆแต่ไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับ นี่ อันนี้ก็ต้นยาเหมือนกันนะครับ อันนี้คือต้นบักกะจายนี่พี่น้องเขาบอกรักษา เนี่ยต้นพยงนะครับ นี่ต้นพยง ต้นพยงนะครับ รักษา โรคได้เหมือนกันนะครับ ต้นพยง เนี่ยคือบักกะจายนี่พี่น้องแต่บ่แม่นบักกะจายแต่ใบมันคือบักกะจาย นี่ใบคล้ายๆใบกระจาย เนาะ นี่ แต่เม็ดมันบ่เต็มคือบักกะจายเลยพี่น้อง นี่เป็นยาชนิดหนึ่งคือกัน ให้พี่น้องจดจำไว้เองนะครับ อันนี้ก็คือแก้วเจ้าจอมนะครับ แก้วเจ้าจอม อันนี้ก็อีกต้นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือต้นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งใบอย่างนี้ต้นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็คือสมุนไพรนะครับ นี่คือสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็พืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ บ้านเราเรียกต้นมันปลาแต่ภาษากลางเรียกกันเกลานะครับ รักษาอะไรนั้นก็ ชมเอาเองนะครับ นี่รักษาโรคอะไรมั่งนะครับ ต้นกันเกลา อันนี้ก็คือชวนชมธรรมดาธรรมดารักษาโรคอะไรได้มั่งก็ ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ นี่ ชวนชมนะครับ ชวนชมธรรมดาธรรมดานะครับแต่เป็นยานะครับ แต่เป็นยานะ อันนี้ก็คือ หนุมานนั่งแท่นก็เป็นยาเหมือนกันนะครับ เป็นยาสมุนไพรไทยนะครับ สมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ยังไงมั่งครับเพื่อนๆวันนี้พาชมสวนสมุนไพร อันนี้ยังไม่ได้ถึงครึ่งทางนะครับ แต่ หมดเวลาสำหรับเราซะแล้วต้องเดินทาง ต่อ นะครับ วันต่อไปจะพามาชมสวนอีก ว่าจะพาไปชมสวนอะไรมั่ง ว่ามีพืชสมุนไพรอะไรมั่งนะครับ ให้ชม อย่าลืมติดตามนะครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ